สวัสดี พี่น้องชาวเกมเมอร์และผู้ที่รักในเกม Plants vs Zombie ทุกคนนะครับ และนี่คือช่อง pid woothisan Channel ตอนนี้ก็ มา ในด่านที่ 9 แล้วนะครับ ของด่าน pool mode นะครับ ด่านสระว่ายน้ำนั่นเอง สำหรับ ท่านผู้ชมที่มาใหม่นะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ามาแล้วก็ไปกันเลย มาด่านที่ 9 นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึง ใกล้จะจบ ของด่าน pool mode แล้ว มาดูกันต่อนะครับ โอ้โห รอบนี้ซอมบี้ก็มาหลายรูปแบบเลย มีทั้งไอตัวนี้นะครับ โอ้โห ซอมบี้ dolphin rider ซอมบี้ ซอมบี้ปาโลมา โอ้ รอบที่แล้วก็ ทำเจ็บแสบไปเยอะนะครับ เกือบโดนทะลวงบ้านไปแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ซอมโบนี่ อันนี้เป็นซอมบี้ขี่รถ อีแตนนะฮะ รถอีแตน แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้มากครับ ขอแค่มี หนามนะครับ เอาหนามไปวางไว้ รถมันก็พังแล้ว แล้วก็ซอมบี้นักยิมนาสติก pole vaulting zombie ซอมบี้นักยิมนาสติก ไอตัวนี้ก็ สามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ พอกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเสร็จก็จะเดินช้าลงนะครับ ต่อไปก็ ไอตัวนี้อึดอึดนะครับ โคตรอึด Buckethead โอ้ย อึดมากตัวนี้ เราก็จะเอาหนามมาจัดการกับรถมันก่อนนะครับ แล้วก็เอา Sunflower เอามาผลิต แสงอาทิตย์ เอารุ่นใหญ่ด้วยเลยไหมนะ เอารุ่นใหญ่ด้วย แถม เอานี่ Pea Shooter แล้วก็ เอา สคอช เอาอะไรอีก เอาทอนัทเอามากันไม่ให้ ซอมบี้นักยิมนาสติกมันโดดข้ามได้ แล้วก็ใบบัว Sunflower เอาแบบอันเดียวดีกว่า ที่มันเต็มนะครับ ที่มันเต็ม เอาเปลี่ยนเป็น อะไรดีวะ Chomper ก็ได้ เปลี่ยนเป็น Chomper พืชกินคน ไป มาเราก็จะสร้าง sunflower กันก่อนนะครับ ตอนนี้ รอดูแล้วเราไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็น่าจะมาละ ไอ้ซอมบี้พวกนั้นเดี๋ยวมันก็น่าจะมาละ นั่นไง มาแล้ว มาจากไหนวะ มาจากเลนบน สบายๆครับ ดักได้อยู่ ดักได้อยู่ ต่อไปเลนล่าง เอา sunflower มาก่อน ตอนนี้พวกซอมบี้มันก็จะมากันทีละตัว แต่ตอนนี้เราก็ต้องสร้าง พวกพืชไว้ให้เยอะๆไว้ก่อน โอ้ มันเริ่มมาเยอะแล้วเว้ย เอาน้ำไปดักไว้ น้ำไปดักไว้ น้ำ โอ้ น้ำเอาไม่อยู่อะ น้ำเอาไม่อยู่ ตอนนี้เลนสระว่ายน้ำเราจะยังไม่สร้างพืช ยังไม่สร้างเพราะว่า ยังไม่มีใครบุกครับ ก็เลยยังไม่สร้าง เดี๋ยวต้องรอดู ลาดเราไปสักพัก เดี๋ยวก็น่าจะได้สร้างแล้วล่ะ โอ้ มาแล้วเว้ย ตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทอนัทจะกัน ซอมบี้โลมาได้ไหม มันจะโดดข้ามได้ไหม รอดู เดี๋ยวรอดูนะครับ มันจะกันได้หรือเปล่า มาอย่างน้อ เฮ้ยมาแล้วเว้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง มาดูจับตาดูครับ มันจะโดดข้ามไหมเฮ้ยมันโดดไม่ได้มันโดดไม่ได้ ก้อนหินเราสูงกว่า โอ้ยแบบนี้สบายแล้วแบบนี้ โอ้โหมาละตัวที่ไม่ชอบที่สุด ชอมเปอร์ไปดักไว้เลย คำเดียวอิ่ม เอาละ โอ้โหมาอีกแล้ว สบายแล้วเรากันไอ้ปลาโลมาได้ นักยิมนาสติกมาครับ ชอปเปอร์ไปดักก่อน กินทันไหม ทันอยู่มั้ง เฮ้ยทันเอาไม่ทันว่ะ เฮ้ย เอากันได้อยู่กันได้อยู่ โอ้โหมาอีกแล้วสควอตไปดักไว้ หนูยังมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังมาเรื่อยๆก็ ดันๆไว้ก่อน เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้กำแพงนะครับ ได้กำแพงทอนัดมา ครบทุกเลนละ โอเค เรียบร้อยครับ รถก็พังไปตามเคย เรามีหนามอยู่ เรามีหนามอยู่ก็เลย ทำให้รถมันบุกบ้านเราไม่ได้ เรียบร้อย รถพังไปอีกหนึ่งคัน โอ้โห มาอย่างเยอะ มาอย่างเยอะ เสียดายไม่ได้เอาเชอร์รี่บอมมา เข้ามาเนี่ย จัดการได้ไวกว่านี้ ไอ้ชอมเปอร์โดนแล้ว โดนแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โห ทอนัด เอาไปเอามาไม่มีซอมบี้ตัวไหนกระโดดข้ามได้เลยนะครับ แม้แต่ ซอมบี้นักยิมนาสติกก็มาไม่ได้ มันสูงมากนะครับ มันสูงมาก ป่านกำแพงเมืองจีนหมดแล้วเนาะ เฮ้ย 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 รถมาอีกแล้ว รถมาอีกแล้ว แล้วก็ยางรั่วเหมือนเดิม Final Wave แล้ว ชุดสุดท้าย มาเยอะมากนะครับรอบนี้ โอ้โห เรียบร้อยแตก2น่าจะผ่านได้อยู่นะครับ รอบนี้ไม่มีอะไรครับ easy easy ไป ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นจดหมายจาก ซอมบี้อีกแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า สมุนไพรนะครับ ก็ มีอยู่เต็มสระน้ำเลย พวกเราสนุกมาก เดี๋ยว ข้าจะมาใหม่ ฮ่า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  ไปกันต่อดีกว่าครับ ด่านสุดท้ายครับ สำหรับด่านพูโหมด ไปกัน โอ้โห รอบนี้มาเยอะเลยว่ะ โอ้มาอีกแล้วครับ มาเป็นสายพาน ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้อะไรบ้าง ได้ทอนัดนะครับ แล้วก็ได้ ต้นไม้ไฟนะครับ แล้วก็ TP นะครับ TP แล้วก็ได้ ไอ้หนามนะครับ ไอ้หนาม ได้ใบบัวมา2ใบ เอาวางลงไปก่อน ได้หนามมาแล้วก็ไปโปรยไว้ เลนลานก่อนแล้วกัน พืชน้ำเดี๋ยว รอก่อน TP นะครับ ปกติจะ ยิงออกมาได้ทีละ3เลน เพราะฉะนั้นเราต้องวางริมสระนะครับ หรือแถวที่2กับแถวที่5 คุ้มสุดแล้ว วางเลนอื่นไม่คุ้มนะครับ วางเลนอื่นไม่คุ้ม เอาไฟไปเผามัน โอเค แรงใช้ได้ โอ้โห จะแรงไปไหนเนี่ย โอ้โหมาเยอะซะเหลือเกิน แต่ว่าเจอลูกบอลไฟของเราโหดกว่า ถือว่าเข้าท่านะครับ เข้าท่า เอ๋ถ้าพริกเราวางลงใบบัว มันจะยาวไหม มันจะยาวเป็นเส้นตรงไหม ต้องรอดู เอาได้อยู่นะครับ โอเค สบายๆนะครับรอบนี้ น่าจะ easy อีกแล้ว โอ้โหมาอย่างเยอะว่ะ แต่ก็ กันได้อยู่ โอ้โห ไฟบอลเราเพียบ ไฟบอลเราเพียบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เรียบร้อย ตอนนี้ ได้ไฟบอลทุกเลนแล้ว โอ้โห ล่วงเป็นแถบครับ ถือว่าซอมบี้บุกบ้านเราไม่ได้แล้ว สบายเลยฮะ เอาพริกไปให้มันกินหน่อยดีกว่า โห รถมาว่ะ เฮ้ย รถมาว่ะ รถมาแล้ว ยันได้ว่ะ รถถูกเผาไปแล้วครับตอนนี้ เอาละ ตอนนี้ก็เหลือไม่เท่าไหร่ละ เรียบร้อยโดนไปอีก2เฮ้ย มีซอมบี้บานาน่าโบ๊ทด้วย แต่ก็ลากมาบ้านเราไม่ได้ครับ โดนหนามนะครับ เจาะยางไปก่อน เรียบร้อย มาแล้วครับ Final Wave ท้ายสุด เอาพริกไปกิน ตึม เผารถครับ เผารถ เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับ เห็ดน้อยหัวแตงโม ชื่ออะไรเนี่ย ซีชูม ซีชูมครับ เป็นเห็ดที่เกิดในน้ำนะครับ มีระยะยิงไม่ไกลนะครับ ระยะยิงไม่ไกล คล้ายๆกับเห็ดพิษ เห็ดตัวสีม่วงๆ คล้ายๆกันเลย แต่ไอตัวนี้จะเกิดในน้ำ ก็สำหรับด่าน พูโหมดนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปจะเป็นด่านฟอก ด่านหมอกนะครับ เป็นโหมดของหมอก ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน